สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่วง Science DIY เราก็จะพาทุกคนมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ นั่นก็คือ มะเขือเทศออสโมซิส วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ถ้วยสองใบ หรือจะใช้แก้วพลาสติกใสก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ มะเขือเทศ เกลือ แท่งแก้วคนสาร หรือสามารถใช้ช้อนก็ได้นะคะ และอันสุดท้ายมีดค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดลองกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดมะเขือเทศค่ะ จากนั้นเราก็ผ่าออกเป็นสี่แฉกนะคะ แล้วก็นำเมล็ดออกค่ะ ผ่าก็ไม่ต้องสุดนะคะ ให้มันเหลือปลายไว้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทน้ำใส่ลงไปในถ้วยทั้งสองถ้วยเลยนะคะ จากนั้นเราจะให้ถ้วยที่หนึ่งนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่แล้วก็คนเลยนะคะ คนให้ละลายเลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำและน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมะเขือเทศที่เราผ่าไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมีทั้งใส่ใน น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ใส่ในน้ำเปล่า นะคะ จากนั้นเราก็แช่ทิ้งไว้สองชั่วโมงค่ะ
ผลการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่ามะเขือเทศในถ้วยที่ไม่ได้ใส่น้ำเกลือ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นและพองตัวออก ส่วนมะเขือเทศที่ใส่น้ำเกลือนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กลงและมีรอยเหี่ยวค่ะ ซึ่งสาเหตุทั้งสองนะคะ เกิดขึ้นจากการออสโมซิสค่ะ แล้วทุกคนทราบไหมคะ การออสโมซิสคืออะไร การออสโมซิสนะคะ คือกระบวนการแพร่โมเลกุลของเหลวหรือน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่าน จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของน้ำมาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของน้ำน้อย จนโมเลกุลของน้ำเท่ากันค่ะ จะเห็นได้จากในถ้วยน้ำเปล่านะคะ ซึ่งน้ำเปล่ามีจำนวนโมเลกุลของน้ำมากกว่าน้ำที่อยู่ในมะเขือเทศ จึงทำให้โมเลกุลน้ำในน้ำเปล่า เคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในมะเขือเทศ จนทำให้เซลล์พองตัวขึ้นค่ะ ส่วนในถ้วยน้ำเกลือนะคะ โมเลกุลของน้ำในมะเขือเทศมีจำนวนมากเลยค่ะ แต่ในน้ำเกลือมีโมเลกุลของน้ำน้อย เพราะมีความเข้มข้นของเกลือมาก จึงทำให้น้ำในมะเขือเทศออสโมซิสออกมาจากมะเขือเทศ และส่งผลให้มะเขือเทศเหี่ยวนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ